นี่คือสัตว์ของยักษ์ เนี่ยสัตว์ของยักษ์นี่คือ นี่ ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์มีสี่มือและก็10 หน้า
ก็เป็น ภาพแกะสลักรามเกียรติ์ใน เขาเรียกไง ในแบบฉบับของ สมัย
สมัยศรีลังกา
ศรีลังกาไม่เป็นใช่ศรีลังกาแต่ว่าเขาแกะสลักแบบอันนี้มันเหมือนศรีลังกาเลยไหมหรือว่า
ศรีลังกาในประเทศอินเดีย
จะเป็นการแต่ง
นี่คือเอามาจาก ศรีลังกา
เหมือนกันคนไทยก็เหมือนกันแต่ว่าถามว่าเอ๊ะมันแกะสลักเหมือนศรีลังกาไหมหรือว่าเป็นแบบฉบับของขอมเฉพาะ
ของที่นี่
ที่นี่แต่สมัย
ของที่นี่อ๋อ
แต่สมัยก่อนอะไรศาสนาและก็มาจากศาสนาความศิวิไลซ์มาจากประเทศอินเดีย
อ๋อเมื่อก่อนนี่ความเจริญ
นี่คือเรื่องราวในประเทศอินเดีย
ความเจริญก็คือความเจริญของสมัยก่อนก็คือเอามาจากศรีลังกาคือประเทศอินเดีย
ศรีลังกาประเทศอินเดียครับ
แล้วก็ภาพที่แกะสลักอย่างนี้ก็คือการแกะสลักแบบสมัยขอมใช่ไหมฮะแบบขอมเองนะครับ
สมัยศาสนาเรื่องศาสนานี่คือเรื่องศาสนา
ก็ ก็ใช่ครับเรื่องศาสนาเลยถูกต้องครับเพราะว่า คนศาสนาพุทธทุกชาติที่รับศาสนาพุทธต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์แม้ก็ของจีนก็มีเฮงเจีย
เรื่อง
ใช่ไหมแต่ว่าก็อีกดัดแปลงแบบหนึ่งนะฮะเฮงเจียไซอิ๋วก็มีหมูมีอะไรเขามีลิงเหมือนกันทุกศาสนาก็มีลิงนะ
ไม่ลิงครับ
ลิงใช่ไหมฮะ แต่ของไทยกับเขมรใกล้เคียงกันเพราะว่าอยู่ใกล้กัน
เรื่อง ครับเรื่องนี้ ความหมายว่า ตีกัน ผู้หญิง
อะไรนะ
ตีกันผู้หญิง เพื่อผู้หญิงตีกันเพื่อผู้หญิง
ที่กัน
อ๋อคือรบกันเพื่อผู้หญิงชิง
ที่กัน
ตีกันผู้หญิง
ผู้หญิงกัน
อ๋อชื่อนางอะไรนะ
ชื่อนางอะไร
สีดา
นางสีดา
อ๋อนางสีดา ที่นางลำสีดานะที่เพื่อนๆรู้จัก
ระวังพระเจ้ายักษ์และพระเจ้า
อ๋อ
พระเจ้ายักษ์กับเจ้า
มนุษย์ ครับ
ครับ เรื่องราวรามเกียรติ์มาจากอินเดียนะครับก็เพื่อนๆก็เคยเห็นในทีวีนะ ไม่ว่าจะ ของอินเดียเองของไทย
เรื่องฉะนั้นก็เรื่องตีกันผู้หญิง
เรื่องอะไร
อ๋อ ค่ะ
สองกษัตริย์
สองกษัตริย์
อย่าล้มรัก
แย่งกัน
หลงรัก
หนึ่งผู้หญิง
หนึ่งผู้หญิงคนเดียว
หนึ่งผู้หญิง
อ๋อสองกษัตริย์
และอย่าสองผู้หญิง
กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ก็หลงรักผู้หญิงคนเดียวก็เลยทำการสู้รบกัน
เดียว และกษัตริย์
อ๋อ
เพื่อชิงผู้หญิง
อ๋อ
ก็
ก็ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ใช่
นี่ นี่นั่นคือเรื่องมหาบารตะ
แล้ว
มหาเรื่องมหาบารตะ
อื
มหาบารตะยะทีนี้เรื่องรามเกียรติ์
ม
อ่า
อ๋อ
เรื่องรามเกียรติ์
สองเรื่องนี้คือเรื่อง
คือเรื่องผู้หญิงเหมือนกัน
ที่ เรื่อง
<laughs>
กัน ในศาสนาพราหมณ์คือว่าทำให้ไปก็ตาม แล้วก็ ลามมาอยู่ในน้ำก็
Malheureusement, il y a des.
ในสมัยก่อนในศาสนาพราหมณ์ แต่ศาสนาในศตวรรษที่16นะก็ไม่ใช่
พอมาถึงในศตวรรษที่16ก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ศาสนาพระพุทธศาสนาพราหมณ์ ความคิด ต่างกัน
อ่า ศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ความคิดจะแตกต่างกันนะคะ
เนี่ย แต่ศาสนาพราหมณ์เชื่อว่าทำไม่ดีไปปราสาทล้างบาปอยู่ในน้ำแต่ไม่มีบาป
อ่า ค่ะ
แต่ศาสนาพระพุทธเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ด้วยชั่ว
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ค่ะ
แต่น้ำอ่ะ
เราไม่สามารถเอาอะไรมาล้างได้ว่า
แย่ล้างน้ำไม่ได้แต่
ล้างกับน้ำไม่หาย
สมัยสัตว์แย่ไม่มีน้ำครับสมัยก่อนมีน้ำแย่เต็มครับแต่สมัยตะหลังศตวรรษที่16อ่างน้ำทั้งหมดไม่มีน้ำ
ค่ะ อืม ไม่มีน้ำแล้วก็คือไม่
ไม่มี
อันนี้เป็น
ได้ใช้แล้ว
สระว่ายน้ำด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นอ่างล้างบาปเฉย
ที่นี่มีสี่อ่างน้ำ
<laughs> มา
ๆสี่อ่างน
เสียงน้ำ
สี่อ่างน้ำนี้คือตัวแทนให้
้ำ
ธาตุทั้งสี่
อ๋อคือฐานทั้งสี่
ธาตุ ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟ
อันนี้ก็คือสระ ไว้คือชำระความชั่ว นะครับสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราไปคือลัทธิของ พราหมณ์นะเขามีความเชื่อเช่นนั้น คือลัทธิพราหมณ์นะครับอย่างไกด์เขาบอกว่าลัทธิพราหมณ์เวลา เราจะล้างความชั่วได้ก็มาทำพิธีล้างความชั่ว ด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ศาสนาพุทธนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีอะไรที่จะล้างมันได้นะครับนอกจากความดี ที่จะทำต่อไปได้จากหนักจะเป็นเบานะครับนั่นก็คือคำสอนศาสนา ความเชื่อศาสนาแต่ความเชื่อ นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกอ่างหนึ่งนะ
ขอให้มีครอบครัว
อันนี้ ครับผมก็ถ่ายรูปสวยๆนะครับให้ดูภาพสวยๆเรื่อยๆนะครับ อะไรไกด์ตรงนี้
ทำเตรียซอง
เขาเรียกว่าอะไร
เอาป๋ามาขอความรักแล้วตรงนี้เอาหลังไปประกบกับฝาแล้วก็ทุบอกดังๆแล้วเราก็จะได้มีความรักตรงนี้
อ๋อ อ้าวถ่ายรูปหน่อย
เนี่ย มีเงิน มีเกิดความสุขภาพ
มีเงิน สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพดีสุขภาพดี
ทุบยังไงทุบยังไงทุบนี่อ่ะ
ตรงนี้แบบทำอย่างนี้แหละก็ทำอย่างนี้
ไม่ อ้าว เห็นไหมเขาดังกล้องเลยนะ
อ๋อให้เสียงสะท้อนอ๋อครับนะ
เสียงกลองเสียงกลองอันนี้เสียงกลองภาษาไทยเสียงกลองครับ
มีเทคนิคครับเขาว่าให้ทุบอกนะ ให้ทุบแล้วจะมีสุขภาพดีมี
ป๋าเอากล้องออก
มี
ความรักดี
ค่ะ
สุขภาพดีและก็มี
นะครับ ช่วยถ่ายหน่อยถือกล้องหน่อย
ทุกอย่าง
ก็คือให้สุขภาพดีแล้วก็ทุกๆอย่างที่ได้ขอไว้ก็ได้หมดนะครับ นะ
เอ 1 2โอ้ยของป๋าดังอ่ะเล็กทุบไม่เห็นดังเลยอ่ะ
นี่คือห้องสมุดสำหรับรัฐมนตรี
นี่คือห้องสมุดสำหรับนักรัฐมนตรี
อ๋อรัฐมนตรีโอ้โหเมื่อก่อนเขาแบ่งเป็นระบบนะเขามีความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะต้องยอมรับนะว่าเขาเจริญ รุ่งเรืองจริงๆ เจริญนะเมื่อก่อนนะเขมรเนาะ นะเขามีความภูมิใจกับนครวัดจริงๆนะ
ใครทำร่มหล่น
นี่ผมยอมรับว่าทำไมคนเขมรเขาภูมิใจกับนครวัดเขามากๆนะ ต้องบอกว่าทุกวันเนี่ยเขาประวัติศาสตร์หลังๆเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม ประวัติศาสตร์ของเขมรน่ะ ไม่ค่อยดีข้างหลังๆมันมีความรู้สึกไม่ดีแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีความรู้สึกอ่ะเราคุยถ่ายดูก่อน ยู
โอเคครับหนึ่งสอง
กล้องผมล่ะ อุ้ยตกใจหมด <laughs> อ่ะไอ้โฟโต้
Yeah,
อ่ะ ถ่ายรูปด้วยถ่ายคู่กันคุณเล็ก คุณเล็ก ถ่าย
ไม่ใช่ให้เล็กหล่นไปข้างหลังหน้าฟ้า
ครับ หนึ่งสอง โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็คือ
ที่นี่ก็นี่คือหินนี่คือสำหรับทำ
พิธีกรรมเนาะ
เนี่ยทำสำหรับชุดดีเด้
อ๋อคือไปตั้งไว้ ถ้าใครมาตั้งไว้ก็ โอเค ถ่ายนิดนึง นะฮะมหาปราสาทนี่สวยงามมากครับนี่คือห้องสมุด เพื่อนๆเห็นไหมครับนั่นคือห้อง ที่อันนี้คือที่
อ่านหนังสือของ
อ๋อ
พระราชา
แสดงว่าเมื่อก่อนนี่ เรียกว่าหนึ่งเขาใฝ่รู้นะเขาเรียกอะไรนะ ว่าทำเขาสูงมากนะ มีทั้งห้องสมุดมีทั้งอะไรโอ้โหไม่ใช่ย่อยแล้วนะแสดงว่าประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมรเขามีความภูมิใจกับมหาปราสาทเขามาก นะ ไป โอ้โห ยอมรับนะต้องบอกว่าทำไมคนเขมรเขาชอบเขาทำไมเขามีรักนครวัดเราเข้าใจจิตวิญญาณของคนเขมรนะทุกคนนะทำไมเขามีความรู้สึกรักคุณรักไหม
ครับ
รักไหม
รัก
เพราะอะไร เพราะว่า เป็นเพราะอะไรที่มึงรักหรือเหตุอะไรที่จึงรักปราสาท ที่เหตุผลไหม
มาที่นี้มาเที่ยว
ทำไมคุณรักทำไมคุณรักปราสาท
นี่คือ
you love ปราสาท
ยาครับผม ยาผมรัก
เพราะว่า เหตุผล what
was
what you love what
yeah love
love เพราะ
เพราะ
แปลว่าอะไรเหตุผลน่ะ
อะไร
เหตุผลที่พูดยังไงนะเหตุผล เขาว่าเหตุผลอ่ะ เหตุผลเพราะว่ารักเนี่ยทำไมคุณถึงชอบเนี่ย
What about you love religious of
So that mean คนเขมรทั้งหมด หลักภาษานี้รักภาษานี้มาก
มีเหตุผลไหม
เนี่ยครับ
เป็นฟาร์มเลี้ยงดูมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เนี่ยภาษานี้คือเป็นดวงของประเทศกัมพูชา
อ๋อแสดงเขาไม่สามารถอธิบายได้นะ
นี่คือดวงของประเทศกัมพูชา
เหตุจะเพราะว่าหนึ่ง
ดวง
ประวัติศาสตร์หลังๆ
เนี่ย
ประวัติศาสตร์เหมือนกับประวัติศาสตร์นะหลังๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เขมรรู้สึกไม่ค่อยดีนะกับหลังๆที่เจอแต่สงคราม
เนี่ยสงคราม
แล้วก็เขมรก็มีแต่ความพ่ายแพ้
เนี่ย
มีแต่ อะไรต่ออะไรนะ
ครับ
ที่ทำให้เขมร มันไม่มีความเป็นปึกแผ่นหรือไม่มีความเป็น อะไรทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมานะจิตใจใช่ไหมก็มีปราสาทที่บอกเล่าประวัติศาสตร์เขมรเนี่ยที่มีความยิ่งใหญ่อันโบราณที่เขามีความภูมิใจเฮ้ยเขมรนี่มีความยิ่งใหญ่นะว่าทำเขาสูงค่านะ
เนี่ย สมัยเมียสง
อุ้ยสูงค่าก็อยู่อีกเราเก่าแก่ก็อยู่อีกนะ
เนี่ย เนี่ย
เรามาก่อนอยู่นะใช่ไหม
ครับเนี่ย
เรามาก่อนพวกคุณนะแล้วเราเรียนรู้ทุกๆอย่างนะจิตวิญญาณมนุษย์นะแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมีห้องสมุดมีอะไรแสดงว่าเขา ทั้งมีทั้งวิชาการมีทั้งอะไรทุกอย่างนะฮะไม่เขาไม่ใช่เป็น
เนี่ย เนี่ยสมัยก่อนนะประเทศกัมพูชานี่คือเป็นปราสาท เก่งครับและก็ปราสาทประเทศ
ใช่ ใช่
มีอำนาจเยอะ
ใช่มัน
เนี่ยแล้วก็ มี นี่นะ เงินเนี่ยมีเงินเยอะๆ
อ๋อ มันไม่ใช่เป็นแบบ ที่เราอาจจะคิดว่าหนึ่งคนข้างนอกอาจจะมองว่าเขมรเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ใช่นะครับดูวัฒนธรรมเขาก่อนครับเขามีวัฒนธรรมที่ยาวนานและมีจิตวิญญาณที่ยาวนานนะฮะ ฝังรากลึกของคนชนชาติเขมรไว้
นี่ก็เป็นที่
นะเพื่อ ฝังความภูมิใจของคนเขมร
นี่คือเป็นที่ตรงกลางปราสาทครับ
ตรงกลางปราสาทอ๋อนี่คือจุดศูนย์กลางของปราสาท
เนี่ย
คือจุดศูนย์กลางเนี่ย
ตัวแทนให้ สกลโลก
อ๋อ
เนี่ย
ผมกะ
นี่ก็เป็นที่ตรงกลางปราสาทรูปปั้นวิษณุพระวิษณุข้างใน
เป็นตัวแทนสากลโลก
เนี่ยเนี่ย
คือมนุษย์โลกสวรรค์อยู่ที่
นี่เนี่ยตรงนี้พระวิษณุ
ตรงจุดตรงนี้ นะครับ พระพิษณุ
ข้างนอก สมัยก่อนนะสมัยเดิม
อ๋อเข้าใจเลยครับอ๋อครับครับ
เนี่ยเยอะ
คือ popsia ก็พูดไม่ถูกนะเพราะ popsia ไม่เข้าใจศาสนาพราหมณ์แต่ popsia เข้าใจว่าใกล้พูดถึงสื่ออะไรแต่ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษเพื่อนๆนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับว่า popsia พูดอะไรพูดผิดอะไรนะ